สวัสดีครับ พบกับรายการฟาร์มสุขข้างบ้านความสุขเล็กๆของคนรักการปลูกนะครับ รายการที่จะพาทุกท่านมาปลูกผักในกระถางสไตล์คนเมืองแบบง่ายๆครับ แต่วันนี้นะครับผมจะไม่ได้มาปลูกผักในกระถางแต่อย่างใดนะครับ วันนี้ก็จะมา รีโนเวทพื้นที่ตรงนี้นะครับ ปรับพื้นที่ตรงนี้นะครับ ให้เป็นแปลงผักแปลงแรกในชีวิตของผมนะครับ <laughs> เนื่องจากผมปลูกในกระถางซะทั้งหมดนะครับ จะไม่มีเป็นปลูกแบบแปลงนะครับผม ก็ได้รับความเอื้อเฟื้อนะครับ สถานที่หน้าที่ทำงานนะครับ หน้าอนามัยนะครับ ให้ปรับเป็น หัวหน้าท่านบอกให้จัดเป็นสวนนะครับ ผมก็เลยขอทำแบบเป็นแปลงผักเผื่อที่จะ ได้เป็นที่ศึกษาดูงาน แล้วก็ให้ประชาชน ที่มารับบริการนั้นได้เก็บผักที่ปลูกไว้ไปกินนะครับ ผมก็ให้ฟรีๆเลยนะครับผมโอเค ก็วันนี้ก็จะมา ปรับพื้นที่นะครับ ซึ่งเป็นงานที่หินมากๆนะครับ อันนี้คือ ดินที่เห็นอยู่ข้างหลังนะครับ ผมก็คือดินเหนียวนะครับ <laughs> ไม่รู้สั่งสั่งหน้าดินเขามาลงนะครับ สองสองรถ รถดำนะครับ ผม ก็ ไม่ได้ดูดินกับเขานะครับเขาเอามาลงไว้แล้วเขาก็จากไปนะครับ ก็มาดูสภาพดินโอ้โหถ้าแห้งมาเนี่ยเหนียวเลยนะครับเฮ้ยถ้าแห้งมานี่แข็งแบบสับสับไม่เข้านะครับ ใช้จอบสับไม่เข้าเลยนะครับ ผมก็อาศัยช่วงชุลมุนช่วงฝนตกนะครับ ก็มาปรับ พื้นที่นะครับ เพื่อที่จะทำเป็นแปลงผักนะครับ มาดูกันนะครับว่า แปลงผักของผมจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นไปดูสภาพดินก่อนนะครับ ว่ามันโหดขนาดไหนครับผมเราก็จะมาดูสภาพ ดินก่อนนะครับ ผมอันนี้คือสภาพพื้นที่นะครับ ก็จะมีแบบต้นมะม่วงนะครับ อยู่สองต้นนะครับ ก็ ฝั่งนี้นะครับจะเป็น ฝั่งทิศตะวันออกนะครับ แล้วสวนผมจะโดนแดดเช้านะครับ เช้าถึง เที่ยงประมาณนั้นนะครับ แล้วก็จะโดนแดดอ่อนๆ แสงรำไรประมาณตอนประมาณสี่โมงเย็นนะครับ ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่ใช้ได้นะครับ เพราะว่า ร่มเงาของมะม่วงครับ จะบังแสงตอนเที่ยงพอดีนะครับ แสงที่แรงๆนะครับผม โอเค ก็มาดูสภาพดินนะครับ นี่ ดินเหนียวนะครับ เป็นดินเหนียว เมื่อเช้านี่อยากจะเลี่ยงโคลนนะครับ ผมก็ปรับพื้นที่ไป อ่า ส่วนหนึ่งละ ก็คือเอาก้อนอิฐนะครับ มาเรียง ตรงนั้นก็จะทำเป็น ปลูกพวก ไทรเกาหลีนะครับ เพื่อที่จะทำเป็นรั้วนะครับ ส่วนพื้นที่ตรงนี้นะครับ ก็จะทำเป็นแปลงผักนะครับ ยกสูงขึ้นมานิดนึงนะครับ ก็ทำเป็นแปลงผักโดยใช้อิฐนะครับ ก่อๆขึ้นมา เป็นอิฐตัวหนอนนะครับ ดิน เนี่ยครับ ก็ เยอะอยู่พอสมควรได้ประมาณ สี่ห้า แปลงแหละครับผมก็จะ ทำให้มันเป็นแปลง สวยๆโมเดิร์นนิดนึง <laughs> โอเค สภาพดินนะครับ นี่เท้าผมไม่สามารถปลูกอะไรได้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าแห้งมาแล้วนี่จะแข็งเป๊กเลยนะครับ สับไม่เข้า แต่พอที่จะขุด หรือว่าพอที่จะสับได้ก็ตอน ฝนตกนะฮะ เนี่ยต้องขนดินมาใส่ตรงนี้ เอาไว้ปลูกผักพวกสะระแหน่อะไรได้นะครับ ตรงนี้ ใต้ใต้ต้น ตรงนี้ว่าจะใส่เอาต้นไทรเกาหลีมาปลูก แล้วก็ปลูกสะระแหน่พวก หอม ผักชีฝรั่งอะไรเงี้ยได้ครับ แต่ก็ต้องปรุงดินใหม่ หนักหนาเอาการอยู่เหมือนกันนะครับผมก็รื้อ <laughs> รื้อต้นไม้แบบไถทิ้งหมดเลย ก็ทำเป็นสวนหย่อมด้วยนะครับ สวนหย่อมสไตล์สวนผักประมาณนี้ ครับผม โอเคแล้วมาดูกันนะครับผมครับผมก็เสร็จไปแล้วครับสำหรับการปรับพื้นที่ด้านข้างนะครับ ตรงฟุตบาทนะครับ ใช้แค่พลั่วเล็กๆกันเดียวครับ สาดดินขึ้นไปเนาะ นะครับ เสร็จแล้วครับ ปรับด้านข้างนี่นะครับ ตรง ร่องอิฐก็จะใช้อ่า ปูนนะครับ มาหยอดลงตามช่องว่างนะครับ เพื่อไม่ให้เขาล้มนะครับ หยอดลงตรงนี้นะครับ แล้วเขาก็จะ อ่า ขัดกันอยู่ตรงนี้นะ มันจะได้ไม่ล้มนะครับผม โอเค เสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะใช้อิฐตัวหนอนนะครับทำเป็นแปลงนะครับ ผม ข้างบน แปลงข้างบนนะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะปลูกบนดินแบบนี้ได้ คือยกแปลงขึ้นมาเลยนะครับ เพราะว่าเป็นดินเหนียวนะ ผมต้องผสมดินปลูกใหม่อะครับผม นี่ครับ เหนื่อยให้ยังหอบอยู่เลย ก็เหลือ จัดการไอ้พวกนี้ครับ รกๆ โอเค เดี๋ยวมาทำแปลงกันครับ ผมก็มาอัปเกรดนะครับ ความคืบหน้านะครับ ก็ยังรกๆอยู่นะครับ ยังไม่เก็บของออกนะครับ ก็ อันนี้ นะครับ ก็ขนดินขึ้นไปครับ แล้วก็เอาไอ้เนี่ย ผมเอาหินคลุกนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าหินคลุกหรือเปล่าไม่รู้ แล้วก็ปูเสื่อนะครับ ปูผ้ายางนะครับ ปูพลาสติกนะครับ เพื่อที่จะเวลาฝนตกลงมาแล้วดินตรงนี้เป็นดินเหนียวดินเลนนะครับ จะติดเท้าแล้วก็ยวบนะครับ ถ้าไม่ปูพลาสติกแล้วค่อยเอาหินลงนะครับ อ่า เวลาฝนตกลงมานะครับ เราจะเหยียบหิน เงี้ย กับดินเนี่ยมันจะผสมกันแล้วก็มันจะกลายเป็นดินในทันทีนะครับ เราก็ต้อง ปูพลาสติกก่อนนะครับ แล้วค่อยเอาหินกรวดลงนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ยังไม่ ยังไม่เสร็จนะ ฝนตกลงมา แข็งนะครับ ดินจะแข็งมากนะครับ ถ้าไม่โดนน้ำ แต่ถ้าโดนน้ำเราจะเป็นดินเหนียวทันที ครับ นี่ก็เป็นต้นโมกนะครับ เอามาเรียงๆไว้อยู่ยังไม่ปลูกนะครับ ตรงตรงนั้นก็จะทำเป็น ปลูกต้นโมกให้เป็นรั้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นแปลงผักสามแปลงนะครับ ส่วนตรงที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะทำเป็นค้างผักนะครับ เอาไว้ปลูกพวก ผักเลื้อยนะครับ พวก แตงกวา ถั่วฝักยาวอะไรเงี้ยครับ เนี่ย ก็ทำง่ายๆนะครับ เอาอิฐ ประสานอิฐตัวหนอนนะครับ มาเรียงๆกันนะครับ เหลืองานอีกบานเลยนะครับ ตรงนั้นยังไม่เก็บเลย ค่อยๆทำไปนะครับผม เนี่ยปูพลาสติกแล้วก็ขนหินใส่ ให้เต็มนะครับ โอเคเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูกันอีกครับ กับผมและนี่ก็คือสวนที่เสร็จแล้วนะครับ วันนี้ก็เพิ่งตื่นก็มาอัดคลิปให้ดูกันเสียงอาจจะเสียงดังหน่อยนะครับ เพราะว่าติดถนนนะครับผม มาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นแปลงผักนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าแปลงผัก ทำยังไงนะครับ อันนี้ก็ใช้อิฐ ตัวหนอนนะครับ หรือว่าอิฐประสานนะครับ แล้วก็ ผมจะใช้เป็นสแลนคลุมนะครับ องค์ประกอบก็จะมี นี่ครับ ตัวนี้เป็นท่อ พี วี ซี นะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่รัดท่อนะครับ ตัวนี้จะเปิดได้นะครับ สามารถหมุนเปิดได้แบบง่ายๆนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ เนี่ย ก็หมุนเลยครับ โอ้ย หมุนเปิดนะครับ มันต้อง ใช้ขากล้องอะตอนนี้ แต่ขากล้องไม่มีที่พักกล้อง นะครับ ก็หมุน เสียงดังหน่อยนะครับ รถเยอะนะครับ สายแล้ว นะครับ สามารถหมุนเปิดได้นะครับ ทั้งสองด้านนะครับ โครงตัวนี้เป็น พี วี ซี นะครับผมที่ผมเอามาดัดงอนะครับ พี วี ซี สามารถดัดงอได้นะครับ แปลงก็ ขนาดจะประมาณ สองเมตรห้าสิบนะครับ คูณหนึ่งเมตรนะครับ แล้วก็ตัว พี วี ซี ตัวนี้ก็จะประมาณ สองเมตรนะครับ ก็จับมาโค้งงอเลยนะครับ ดัดเลยนะครับผม ก็สามารถทำได้ง่ายๆนะครับ ผู้หญิงก็ทำได้นะ ไม่ยากนะครับ ซึ่งตัว พี วี ซี เขาจะ เหนียวอะครับผมไม่หักนะครับ ก็ค่อยๆดัดจับงอเลยนะครับ เนี่ยก็เป็น แนวทางอีก อย่างหนึ่งนะครับ ในการทำแบบไม่ต้องทำแบบโรงเรือนนะครับ ผมก็สามารถพรางสแลนหรือว่า สามารถตัวสแลนตัวนี้เอาเป็นแบบผ้าพลาสพลาสติกใสก็ได้นะครับ เพื่อที่จะกันฝนเนาะก็แล้วแต่จุดประสงค์ อันนี้ผมแค่กันแมวที่จะ มาคุยเพื่อที่จะแมวมันจะชอบมาขี้ใส่ตรงนี้ครับ ผมก็เลยกันไว้นะครับ แล้วก็พรางแสงได้ด้วยนะครับ location ผมก็เป็น ใต้ต้นไม้นะครับ จะโดนแสงเช้าถึงเที่ยงนะครับ แล้วก็มีแสงรำไรประมาณ บ่ายสามนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแปลงสาธิตนะครับ แล้วก็ สามารถให้ผู้ที่สนใจนะครับมา ดูผัก นะครับผมผมจะติดไอ้ตัวนี้ไว้ เดี๋ยวลือออกให้ดู นะครับเป็นตัว คิว อาร์ code นะครับ สามารถสแกนได้เลยนะครับอยากรู้ผักอะไรสแกนเลยมันก็จะลิงก์ไปเข้าคลิปของผม ก็บอกชนิดของผักแล้วก็วิธีการปลูกอะครับผม ก็ทำอยู่สามแปลงนะครับ ผักก็จะมีประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นกรีนโอ๊กนะครับ เนี่ยอันนี้ยืมของเพื่อนมานะครับเพื่อที่จะมารับประเมินครับ <laughs> ของผมโตไม่ทันอันนี้ยืมยืมเพื่อนมายืมของอ่าปลูกสุขสร้างฝันนะครับอีกช่องหนึ่งนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ เซลเลอรี่เน่าๆนะครับ เนี่ยก็มีสามแปลงแล้วก็ จะติดพวก คิว อาร์ code ไว้นะครับเพื่อท่านไหนเผื่อมีคนที่สนใจนะครับในการปลูกผักชนิดไหนนะครับก็สามารถสแกนแล้วก็ดูวิธีการปลูกได้เลยนะครับโอเค นี่ เป็นอ่าหัวไชเท้านะครับ สวิตช์ชาร์จอะไรผมก็เอามาเรียงเรียงไว้เพื่อที่จะแต่งสวนให้มันสวยครับเพื่อที่จะรับประเมินเนาะ อันนี้เป็นฟูหมักนะครับ นี่โตมากแล้วยังไม่ทำคลิปให้ดูเลยนะครับ อันนี้ก็จะย้ายลงถุงแล้วนะครับผมเพราะว่ากระถางรู้สึกว่าจะเล็กไป อันนี้เป็นกระถางสิบนิ้วแต่สั้นนะครับก็เลยจะย้ายลงถุง นี่สวิตช์ชาร์จใบใหญ่มากนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ อันนี้อสมเอามาปลูกให้ครับแม่แม่อสมใจดีมาก เห็นบอก คุณหมอปลูกผักอะไร <laughs> เขาก็เอามาปลูกให้นะครับเนี่ยพวก ผัก ต่างๆนะครับอันนี้ผัก หลายท่านรู้จักไหม นะครับหอมนะครับอันนี้เอาไปใส่แบบ หมกปลาซิวนะครับอร่อยมากผักขยงนะครับผัก อีสานเอื่นผักกระแยงนะครับไม่รู้ว่าไม่รู้ว่า ภาษากลางเรียกอะไรขยงไหม ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ผมก็ใช้ พี วี ซี ดัดเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ใช้เป็น ตัว cable tie นะครับรัดนะครับผม เสียงดังเลยนะครับ เพราะว่ารถวิ่งเยอะมากติดถนนนะครับ ใช้เป็น ยางรถยนต์อันนี้ซื้อมาเส้นละยี่สิบบาทนะครับแล้วก็เอามาใส่ดิน โค้งนะครับเพื่อที่จะปลูกผักที่เป็นค้างนะครับผักที่เป็นเลื้อยๆครับอันนี้ผมก็ลง ฟักทอง butternut ไว้นะครับเดี๋ยวก็จะมาทำคลิปให้ดูกันการปลูก butternut นะครับ เพิ่งลงนะครับกล้าอายุประมาณสิบกว่าวัน ตรงนี้ ก็จะเป็นข้าวโพด เพียวไว้ฮอกไกโดนะครับข้าวโพดหวานทานดิบนะครับ ผมปลูกไว้วันที่อะไหรยี่สิบเอ็ดเดือนหกวันนี้ก็วันที่สิบเอ็ด เอ่อยี่สิบสองวันนะครับอายุ เพียวไว้ฮอกไกโดนะครับ ก็ปลูกไว้ก็ไม่ต้องดูแลอะไรมากครับสำหรับข้าวโพดใส่ปุ๋ยแค่รอบเดียวครับผม เนี่ยสวนก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นสวนหน้าที่ทำงานนะครับ เล็กๆ เพื่อที่จะแบ่งปันความรู้แล้วก็แบ่งปันผักนะครับ ใครมาก็สามารถเก็บไปกินได้เลยนะครับ ถ้าโตนะครับ ไม่ใช่เอาไปแบบทั้งกระถาง <coughs> โอ้ยเนี่ยครับ ประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็จะไม่รดน้ำเพราะว่าเมื่อคืนฝนตกเนาะโอเคครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ การโอ้แดดร้อน <laughs> ครับผม ตื่นเช้ามายังไม่ล้างหน้าเลยเนี่ย มาทำคลิปให้ดูนะครับ ก็เป็นส่วนเล็กๆนะครับ ที่สามารถ อ่าให้ท่านที่สนใจนะครับ มาศึกษาดูงานได้หรือว่ามา อืม เรียนรู้วิธีการปลูกนะครับ ก็มาสอบถามได้นะครับ เปิดให้ทุกคนนะครับ เพราะว่ามีอสมหรือว่ามีประชาชน เยอะนะครับที่ต้องการสนใจเรื่องการปลูกผักนะครับ ก็มาขอคำแนะนำจากผม ผมก็ให้คำแนะนำไปแต่อันนี้มันจะสะดวกกว่านะครับ เพราะว่าท่านสนใจปลูกตัวไหนก็สแกนแล้วก็ดูคลิปได้เลยนะครับผมเพราะว่ายุคนี้ยุค สี่จุดศูนย์ แล้วนะครับ ก็มีโทรศัพท์กันทุกคนอ่ะ <laughs> เนาะครับผมแล้วก็ช่วงนี้เพิ่งผ่านประเมินนะครับสำหรับท่านไหนที่ผมยังไม่ส่งของนะครับ ก็ขออภัยมาในคลิปนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าต้นเดือนตั้งแต่ต้นเดือนหรือว่าปลายเดือนที่แล้วนะครับ ผมก็ยุ่งกับการประเมินต้องเตรียมหลายอย่างนะครับ เตรียมพื้นที่เตรียมเอกสารหลายอย่างนะครับ ก็ยังไม่มีเวลาที่จะส่ง ตอนนี้ก็ทยอยส่งไปบ้างแล้วนะครับ ก็ขออภัยในความล่าช้าด้วย อาจจะช้าหน่อยแต่ชัวร์นะครับ ผมถ้าท่านไหนเมล็ดผักไม่ครบอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมก็ทยอยส่งซ่อมไปให้นะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็เป็นสวนเล็กๆ เป็นไอเดียให้กับหลายๆท่านได้นะครับ ไปทำสวนแบบไม่ต้องทำแบบเป็นโรงเรือนหรือว่ากางสแลนแบบทีเดียวนะครับ ก็สามารถทำเป็นแปลงย่อยๆ แบบนี้ได้นะครับ ก็ดูแล้วมันสวยงามนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามนะครับผม กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆของทางช่องนะครับ ช่วงนี้ผมก็เริ่มทยอยที่จะตัดคลิปแล้ว หลังจากที่ไม่ได้ปล่อยคลิปมานานนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เสียงดังหน่อยนะครับ สวัสดีครับ